เอาละครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ เมื่อ part ก่อนก็เราได้ไปฆ่า Thunderjaw นะครับ หรือว่าทีเล็กหุ่นยนต์ แต่ว่ามีคนมาคอมเมนต์ว่าผมว่า ทำไมฆ่านานจังนะครับ ผมก็จะบอกให้รู้ว่าผมใช้ธนูธรรมดาฆ่านะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาฆ่าแบบ
Might need that.
ง่ายๆให้ดูก็แล้วกันนะ ถ้าอุปกรณ์มันครบมันก็ไม่ใช่เรื่องยากอยู่เลยครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินแบบบ้าคลั่งอยู่ด้านหน้านี้เลย เราจะมาฆ่ามันแบบยามค่ำคืนกันเลยทีเดียวครับผม โอเค สแกนก่อน เดี๋ยวผมจะเปิดแบบเบาๆนะครับ ให้มันรู้ตัว เดี๋ยวจะหาว่าลอบกัดซะอีก โอเคไป หันมามองพี่นี่มา นี่ของจริงนะครับ โอเค เปิดฉากลุยก็ได้เลย มา จัดปืนก่อนครับผม ตอนนี้ธนูที่ผมใช้จะเป็นธนูที่ยิงให้ชิ้นส่วนหลุดมาได้ครับ เรียบร้อยครับผม ทีนี้ก็ได้เวลาเด็ดหัวมันกันแล้วนะครับ โอเค เตรียมตัวตายได้เลยอีหนู มาแล้ว เอาปืนมา เก็บมาเรียบร้อยครับ ถล่มเข้าไป เราต้องเจอแบบนี้ใช่ไหมฮะ ฆ่าง่ายๆแบบนี้ มันง่ายเกินไป ไม่ได้ยากเลยครับผม ถ้าเรามีอุปกรณ์ครบ ใครๆก็ฆ่าได้เนี่ย
The right one.
โอ้โห กระจอก แต่ว่ารอบก่อนที่ผมเล่นน่ะ ผมใช้ธนูธรรมดาครับ มันยากอยู่แล้วกว่ามันจะตาย นี่ใช้ปืนมัน เป็นไง ร่วงไปแล้วเนี่ย เห็นไหม สลบเหมือด ไม่ต้องเล็งต้องหนี เรียบร้อยครับผม ตาย ไวพอไหม จบนะครับ ไม่ได้ยาก ถ้าเกิดว่าใครฆ่าด้วยธนูแบบง่ายๆเนี่ยค่อยมาว่ากัน ฆ่าภายใน2นาทีด้วยธนูธรรมดาเหมือนที่ผมเล่นอะไรประมาณเนี้ย นะครับผม นี่มันเป็นวิธีฆ่าแบบง่ายๆ ใครก็ฆ่าได้ โอเคครับ ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันครับผม